ฉันไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อเดือนก่อนจะนำพาฉันมาสู่หน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกเล่มนี้ ครอบครัวของเราอพยพมาจากเซินเจิ้น ฉันมาอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่อายุได้เก้าขวบ ฉันพูดภาษาไทยได้ชัด แต่ยังอ่านเขียนยังไม่ถนัดนัก
อ้าว
อ้าว สวัสดีจ้า
มาทำอะไรเนี่ยมาวิ่งเหมือนกันเหรอ
เปล่าหรอก เรามานั่งเขียนนิยายเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งน้ำน่ะ
อืมเขียนไปถึงไหนแล้วล่ะ
ยังไม่ถึงไหนเลย เรายังคิดไม่ออกเลยนะ เนี่ยเทพเจ้าของกรีกก็คือโพไซดอน ถ้าของจีนเราก็มีเทพเจ้าของเรา แต่เราคิดไม่ออกเลยว่าเทพเจ้าแห่งน้ำของไทยเนี่ยคือใคร
เทพเจ้าแห่งน้ำของไทยเหรอ อืม พ่อของเราไง อืม เราให้ ไว้วันหลังเจอกันนะ
จ้าขอบใจมาก โชคดี
จ้า
สายลมร้อนที่พัดผ่านผืนดินที่แตกระแหง แสงแดดสาดส่องอย่างเกรี้ยวกราด ราวกับจะเผาไหม้ทุกสรรพสิ่ง ทุกชีวิต หันมองไปทางใดก็ไร้ที่พึ่งพิง มีเพียงแต่ความทุกข์ทนและอ้างว้างเป็นเพื่อนข้างกาย แต่ในที่สุดสภาพจิตใจของประชาชนคนไทยเช่นนี้ก็ได้จางหายไป เพราะเรามีในหลวง พระองค์ทรงเป็นปราชญ์เรื่องน้ำ ทรงตระหนักถึงสถานการณ์ปัญหาที่สำคัญคือ ปัญหาขาดแคลนน้ำ น้ำท่วมในฤดูฝน และน้ำเน่าเสีย จึงทรงเร่งแก้ไข โดยเริ่มจากการสร้างน้ำด้วยโครงการฝนหลวง เพื่อการเกษตรในฤดูแล้ง จากนั้นจึงกักเก็บน้ำด้วยโครงการสร้างฝาย บ่อ สระ และเขื่อนขนาดต่างๆ กระจายไปทุกภูมิภาค เช่น เขื่อนแก่งกระจาน เขื่อนห้วยกุ่ม อ่างเก็บน้ำห้วยเดียก ที่ช่วยเก็บน้ำและยังมีประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า โครงการขุดปรับปรุงคลองระบายน้ำในบริเวณพื้นที่ลุ่ม และการก่อสร้างทางผันน้ำต่างๆทั้งหมด ที่เกิดจากน้ำพระราชหฤทัยได้หลั่งรินไหลขับไล่ปัญหาอุทกภัยให้หมดสิ้น ท้องฟ้าสดใส สายลมเย็นสบายพัดพลิ้ว เสียงนกและสรรพสัตว์ชีวิตน้อยใหญ่เจื้อยแจ้ว ขับขานประสานเป็นบทเพลงแห่งความครื้นเครงจากธรรมชาติ อยู่ใต้ต้นไม้แห่งแผ่นดินต้นนี้ ต้นไม้แห่งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่แผ่กิ่งก้านผลิใบให้ร่มเงา ปกเกล้าของเราชาวไทย พระเสโทที่ไหลริน คือพระมหากรุณาธิคุณที่ท่วมท้นล้นในจิตใจ ทุกรอยพระยุคลบาทที่ทอดไกล ทอดดิ่งลงกลางดวงใจพสกนิกร ทรงประทับสนิทแนบแน่น และจะทรงครองธรรม ครองไทย ครองใจราษฎร์ เป็นพระมิ่งขวัญในหัวใจคนไทยไปตราบชั่วนิรันดร์ ฉันไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อเดือนก่อน จะนำพาฉันมาสู่หน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกเล่มนี้ สมุดที่บันทึกเรื่องราวของเทพแห่งน้ำ เทพเจ้าที่อยู่เหนือทวยเทพทั้งปวง เทพเจ้าที่มีอยู่จริง